สวัสดีค่ะ คนดูทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่าหรือว่าคนดูใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะมาพบเจอกับ Tati Tarot ในคลิป 18 บวก หรือ ที่เพื่อนๆจะเรียกกันว่าทติการละครนั่นเอง เพราะว่าคลิป 18 บวกของเราจะเป็นคลิปที่ฮาตลอดเลยนะคะ จะไม่ค่อยเน้น 18 บวกเท่าไหร่ จะเน้นเข้ามาดูแล้วก็คลายเครียดว่างั้น เพราะฉะนั้นแล้วรักกันชอบกันนะคะ ชอบคลิปฮาๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะเป็นนักอ่านไพ่สายฮา เราไม่เน้นดราม่า เราเน้นสนุกสนานที่เข้ามาดูกันแล้วหัวเราะได้นะคะ ส่วนคนที่ไม่ชอบกันหมั่นไส้กัน <laughs> ก็ไม่ต้องดู หรือถ้าไม่ชอบการอ่านไพ่สไตล์เราก็ลองไปดูคนอื่น หรือถ้าดูคนอื่นยังไม่ถูกใจ ไปซื้อไพ่มาอ่านเองค่ะ รับรองถูกใจแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วรักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับคนที่กดติดตามกันอยู่แล้ว หรือไม่ได้กดติดตามก็ตามแต่ว่าดูโฆษณาให้จนจบช่วยเรื่องอาหารน้องแมวนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้มีลานแมวอ้วนน้ำหนัก 7 กิโล 7.65 กิโลอ้วนมาก <laughs> คุณหมอบอกให้ลดน้ำหนัก แต่มันเป็นเพราะว่าพี่ๆสนับสนุนดีนะคะ น้องก็เลยอ้วนเนาะใช่ไหม เพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนเลย โอเค เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าว่า วันนี้ทติการละคร มีอะไรมานำเสนอกันนะคะ โอเค อันดับแรกเลยนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานของคนคนนั้นก่อนเลยว่าณตอนนี้เลยพลังงาน 18 บวกของเขา มันเป็นอย่างไรบ้าง มีหลายคนบอกว่าอ่านไพ่เห็นหน้าบ้างเถอะ รู้ไหมสาเหตุหนึ่งที่เราไม่ให้เห็นหน้า หลักๆเลยคือ เวลาที่เราพูดอะไรขึ้นมา บางทีมันน่าหมั่นไส้ เดี๋ยวจะมาหมั่นไส้กันเพิ่มไปกว่านี้ขนาดได้ยินแค่เสียงยังหมั่นไส้เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ว เอาแค่นี้ก็พอนะคะ จะได้ลุ้นๆเนาะว่าหน้าตาคนอ่านเป็นไงเนาะสวยหรือขี้เหร่ เนาะ <laughs> มาดูเซวันนี้พลังงานเป็นอย่างไร โอ้ Four of Cups Upright เหงาจ้ะเหงา เหงามากๆด้วย เหมือนแบบว่ากำลังตกอยู่ในภาวะที่แบบว่า ขอใครสักคนเข้ามาในชีวิตของฉันได้หรือเปล่า ว่างั้นนะคะ อ้าว แล้วก็ The Star Reverse อาจจะป่วยด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยสบาย ดูเหมือนพลังงานในวันนี้ไม่ค่อยเน้นไปทาง 18 บวกเท่าไหร่ดูเหนื่อยๆดูล้าๆ แต่ก็ว่าไม่ได้นะ ใช่ไหม เกิดมาฮึดตอนหลังใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นดูกันไปค่ะ Justice Reverse ค่ะ คุณขา คนคนนี้ไม่สบายจริงๆ ตอนนี้เราคิดว่าเขาไม่สบายป่วย เป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ Two of Pentacles ว้าว อุปสรรคอย่างเดียวเลยคือป่วย ว่างั้นทำให้ร่างกายไม่ค่อยกระฉับกระเฉงสักเท่าไหร่ <laughs> เอ้แล้วก็ King of Swords จ้า Upright โอเค ไม่ใช่ว่าไม่คิดนะ อย่าไปดูถูกเขาเชียว ขนาดป่วยอยู่ก็ยังคิดอยู่นะคะ พลังงานในตอนนี้เลยก็คือว่า คนคนนี้อาจจะไม่ได้ป่วยหรอก แต่จินตนาการว่ากำลังอยู่ในโรงพยาบาล แล้วตัวคุณนั้นเป็นนางพยาบาลสุดเซ็กซี่เดินเข้ามา <laughs> เพื่อที่จะมาดูแลเขา อย่าลืมนะคะมันเป็นพลังงาน 18 บวกเนาะอย่างที่บอกอาจจะไม่ได้ป่วยแต่ อาจจะเป็นจินตนาการว่ากำลังป่วยและไม่มีใครดูแลเลย ว่างั้นแล้วก็จินตนาการว่าคุณเป็นพยาบาล หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายอาจจะเป็นคุณหมอรูปหล่อสุดเซ็กซี่เดินเข้ามานะคะ เพื่อที่จะมาดูแลรักษาเขานั่นแหละ แล้วทีนี้ตัวเขาเองก็เหมือนจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ดังนั้นที่เหลือทั้งหมดเลย เขาอยากให้เป็นคนที่อยากให้คุณเป็นคนที่ จัดการทั้งหมดที่เหลือว่าเธอจะไปยังไงก็ได้เลย เพราะตอนนี้เราไม่สบาย เราอยากให้เธอดูแลเรานะ เธอจะทำอะไรเธอก็ทำเลยไม่เป็นไรหรอกรักษาเราสิรักษาเราว่างั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันไหมว่าวิธีขั้นตอนการรักษาที่เขาจินตนาการไว้มันมีอะไรบ้าง <laughs> การละครการละครเอาฮาๆนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันเนาะสนุกสนุกไปอ้อเมื่อกี้ Nine of Swords นะคะ ไม่ใช่ King พูดผิด อันนี้ King of Wands นะคะ ว้าว เซ็กซี่มากคุณจ๋า แม่คนคนนี้อาจจะป่วยจริงๆ แล้วก็จินตนาการไปด้วย นึกออกไหมเอ่ย <laughs> แม่ บอกแล้วว่าอาจจะมาฮึดตอนหลังนี่ Ten of อะไรเนี่ย Cups Ten of Cups นะคะ Reverse ไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ น่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลในจินตนาการเขาอะนะ แล้วคุณกับเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยว่างั้น ครั้งแรก The Empress ว้าว เลิศ สุดเซ็กซี่เลย <laughs> เราจะต้องทำเสียงเล็กเสียงน้อยตามทำไมใช่ไหม อ่ะ มีอะไรมาอีกนะคะแปดถ้วย Reverse นะจ๊ะ คุณคะ จริงๆอ่ะมันเป็นการจินตนาการที่โอเคอยู่นะ <laughs> คิดตามไปนะคะ เหมือนการละครแหละเนาะTwo of Wands Upright โอเคมา เรามาเข้าเรื่องการละครของเราก่อนเลยนะคะ สิ่งที่คนคนนี้จินตนาการต่อมาหลังจากที่admit เข้าอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะจ๊ะ เขาก็นอนอยู่บนเตียงพยาบาล โดยมีคุณน่ะสุดเซ็กซี่เลย ทั้งพลังงาน King of Wands แล้วก็ The Empress มาในคนเดียวคุณเอ๋ย จินตนาการของเขากว้างไกลมากค่ะ สิ่งที่เขามองคุณคือ เขาวาดตัวละครของคุณไว้สวยหรูมากเลยทีเดียว อันดับแรกคือคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสายตาเขานะคะ หมายถึงเรื่องในจินตนาการนะ แฟนตาซีนะคะ การละครเนาะ คือเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จเยอะมากๆแล้วในชีวิต และเป็นคนที่มีอำนาจเหนือเขาในขณะนั้นเพราะเขาป่วย ดังนั้นแล้วร่างกายของเขา เขาถวายให้คุณจะทำอะไรก็ทำ และที่สำคัญคนคนนี้บอกคุณว่า don't leave me I want more ก็คือว่าอย่าไปจากฉันเลยนะ ฉันต้องการมากกว่านี้ ให้ฉันเพิ่มสิว่างั้น <laughs> ดังนั้นแล้วดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาได้รับจากคุณที่เขาจินตนาการไว้ในโรงพยาบาลนะคะ และดูเหมือนว่ามันจะเป็น endless ก็คือไม่มีจุดสิ้นสุดเลย ไม่อยากให้คุณจากไปไหนแล้วตัวเขาก็ไม่ได้อยากหายป่วยด้วย ถ้าป่วยแล้วเจออะไรแบบนี้มันน่าจะ work มากๆในสายตาเขาว่างั้น ดังนั้นแล้วคนคนนี้คิดว่าอยากจะป่วยอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่มีพยาบาลสาวสวยหรือคุณหมอหุ่นล่ำบึกเซ็กซี่เข้ามาดูแลนะคะ แล้วแต่ละวันแต่ละวันจินตนาการก็คือว่ารอคอยว่าเมื่อไหร่นะ ประตูจะเคาะป๊อกป๊อกป๊อก วัดความดันค่ะ <laughs> แล้วก็วัดอย่างอื่นไปด้วยว่างั้น ดังนั้นนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างหมกมุ่นนะ เอาพูดเลย เพราะไพ่คิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ Two of Wands ไม่อยากจะตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้ เธอทำให้เลยละกันว่างั้น ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องเป็น the leader นะ อย่าลืมว่าเขายกอำนาจนี้ให้กับคุณ เขาเห็นว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีความประสบ เอ้ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในจินตนาการ หรือแม้แต่กระทั่งในความเป็นจริงก็อาจจะเป็นไปได้ด้วย แต่อันนี้เราพูดถึงเรื่องจินตนาการของเขา ดังนั้นเขาอยากให้คุณเป็น the leader ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาหมดเลย หรือแม้แต่กระทั่งจะใช้ให้เขาทำให้คุณ ก็พอได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ดังนั้นแล้ว เรามาแอบดูพลังงานคุณปะ เพราะว่าตั้งแต่เราเปิดไพ่18 บวกมา เราไม่เคยแอบดูพลังงานคุณเลย เพราะฉะนั้นไหนๆเราก็ไปดูวัดความหื่นของเขาแล้ว เรามาวัดความหื่นคุณบ้างดีกว่า เดี๋ยวมันเสียเปรียบใช่ไหม ดูซิ <laughs> เราหัวเราะทำไม Nine of Swords อย่าปฏิเสธว่าคุณเองก็คิดเช่นกัน ใช่ไหม พอดูคลิปนี้แล้ว หรือก่อนหน้านี้คุณแอบจะคิดเหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ มาดูซิคุณคิดอะไร ดูหมกมุ่นเหมือนกันนะนี่ มีอะไรเพิ่มมา <laughs> King of Pentacles Reverse อุ้ยคุณอาจจะคิดเรื่องเจ้านายกับลูกน้อง ดังนั้นแล้วนะคะ คุณเองในลักษณะที่คุณไม่อยากให้เขาเป็นเจ้านายคุณ ดังนั้นจินตนาการที่เขามาถูกทางแล้วค่ะ เพราะคุณเองคุณก็อยากเป็น boss เช่นกัน Big Boss อยู่นี่ ดังนั้น เป็น boss girl หรือ boss man ก็ได้นะคะ เอาสักอย่างหนึ่งตามเพศสภาพ หรือเพศของคุณเลย ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามขอให้สนุกสนานกับการละครครั้งนี้ เพราะดูเหมือนคุณกับเขา จินตนาการเรื่อง 18 บวกในช่วงขณะนี้ ไปในทิศทางเดียวกันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ที่เขาจินตนาการต่อเป็นฉากๆมีอะไรอีกนะคะ ในโรงพยาบาลนะจ๊ะอย่าลืม <laughs> ส่วนของคุณนั้นจะที่ไหนก็ได้ แต่เป็นที่สถานที่ทำงานคุณ ดังนั้นแล้ว ตรงกันเพราะว่าสถานที่ทำงานของคุณก็คือโรงพยาบาลในตอนนี้ คุณคะ คนที่เข้ามาดู อย่าคิดมาก อย่าไปซีเรียสว่า อุ๊ย เธอด้อยค่าโรงพยาบาล ไม่เอานะคะ เพราะเรามั่นใจว่ามันจะต้องมีคนประเภทนี้เกิดขึ้น <laughs> ดังนั้นแล้วปล่อยวางค่ะ มันแค่เรื่องสนุกสนานเนาะ จินตนาการมนุษย์ค่ะ คิดไปเรื่อยๆแม้กระทั่งในป่าช้า มา ดูเขาอยากจะทำอะไรต่อ <laughs> เขาบอกว่าเขาหึงมาก เวลาที่เขาจินตนาการว่า ตัวคุณเองนะคะ อยู่ใกล้ชิดกับใคร แล้วมีใครมาสัมผัสโดนตัวคุณ หรือแม้แต่กระทั่งทำเรื่องอื่นๆด้วยนะ เอาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่า ตัวหนังสือมันอยู่ข้างล่างแต่มองไม่เห็น โอ้ คุณกำลังทำให้เขาจิตใจกระเจิดกระเจิงนะคะ เพราะว่าอย่างที่เขาจินตนาการเมื่อกี้เลยว่า ว้าว พอแฟนตาซี เอ้ย fantasize about พอ <laughs> เดี๋ยวเราขอปรับภาษาเราแป๊บหนึ่ง พอเขาจินตนาการเรื่องคุณปุ๊บ มันทำให้จิตใจกระเจิดกระเจิงแล้วว่าเฮ้อคุณแบบว่าเป็น dominant คุณเป็น big boss คุณเป็นนู่นเป็นนี่ที่มีอำนาจเหนือเขานะคะ ใจกระเจิงมากๆ คุณกระเจิงด้วยหรือเปล่า <laughs> อ้าว อะไรอีก ไอ้ เขาบอกว่าเขาเอ็นดูคุณค่ะ น่ารักจังเลย ไม่ใช่มีแค่มุมเซ็กซี่อย่างเดียวนะ มุมแบบว่าน่ารักน่ารัก กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็มี ว่างั้น ครบรสชาติเลยเป็น The Empress นี่ใช่ปะล่ะ ว้าว เขาบอกว่าเขาจะจูบคุณนะคะ อยากจูบคุณในแบบที่เกิดมาทั้งชีวิต ไม่เคยมีใครจูบคุณแบบนี้ได้เลย เหมือนจะขี้อวดด้วย <laughs> ว่าจูบเก่ง ว่างั้น เขาอยากจะพาคุณหนีค่ะ ไป หนีไปด้วยกัน จูงมือ วิ่งขึ้นรถ เก็บของ ว่างั้น มา อีกสัก5ใบ แล้วค่อยมาดูใบเล็กกันนะจ๊ะ โอ้ เขาบอกว่าตัวคุณเองนะคะ เหมือนทำมนต์สะกดใส่เขาฟังนะ ย้ำ เขาไม่ได้หมายความว่าคุณทำมนต์สะกดใส่เขานะ แต่เหมือนเขาต้องมนต์สะกดคุณต่างหากนะคะ มนต์สะกดที่มีอย่างที่บอกทั้งเซ็กซี่ ทั้งน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งในเวลาเดียวกัน ครบหมดทุกรสชาติ นั่น แล้วเขาก็สงสัยมากเลยว่าคุณจะเริ่มต้น คุณจะทำอะไรกับเขา ถ้าเรามีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน2ต่อ2คิดไว้เลยค่ะ เผื่อมีโอกาสเนาะ จะได้ทำใช่ไหม ว้าว คุณทำให้เขาเกิดอารมณ์ค่ะ ร้อนวูบร้อนวาบขึ้นมาเลย <laughs> หือเลยนะ แล้วก็รอยยิ้มของคุณนะคะ ทำให้เขายิ้มได้ด้วยเช่นกัน เขาอยากเป็นคนป่วยที่ให้คุณดูแล เนี่ย <laughs> คุณรู้ตัวหรือเปล่าคะว่าคุณเซ็กซี่มากเลยนะ แล้วเขาก็รักในความที่คุณมี sex appeal ในตัวเองสูงมากด้วยนะคะ มา ดูซิอันน้อยมีอะไรว่ามาอีก อันน้อยก็จะสับยากเพราะมันน้อย ใจเย็นๆนะคะ ระหว่างนี้ที่สับไพ่คุณก็จินตนาการของคุณไปต่อเลยล่วงหน้าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา <laughs> อันเล็กอันน้อยมีอะไรลูก เขาสัมผัสได้โอ้หล่นหล่นหล่นพลังงานแรง จริงๆนะ เพราะว่าคุณกับเขาน่าจะพลังงานตรงกัน ตอนนี้อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะ อันนี้จริงจังนะว่าพลังงานคุณของคุณกับเขาน่าจะจริงกระจังด้วยทุกเรื่องเลย เขาบอกว่าเขาสัมผัสพลังงานของคุณได้แม้ว่าคุณจะอยู่ไกลเขานะคะ ดีนะจ๊ะ ดีมาก เอา5ใบก็พอเนาะอันเนี้ย เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะไป <laughs> เขาบอกอยากให้คุณนะคะ สัมผัสเขาเบาๆ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งคืนเลย คุณขา คนคนนี้ก็ไม่ได้หื่นกามเลยสักทีเดียวนะ <laughs> เขาก็มีมุมน่ารักของเขาที่เขาทนุถนอมคุณอยู่เนาะ เราก็อยากคุณทนุถนอมเขาด้วย แล้วเขาก็ได้รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เวลาได้อยู่ใกล้ๆคุณ เป็นเดี๋ยวนะ เราขอขัดก่อน คุณรู้ไหม วันก่อนมีคนพูดกับเราแบบนี้เหรอว่าเขามีความสุขเวลาได้อยู่กับเรา เพราะเรามีพลังงานบวกเราเป็นคนอารมณ์ดี เราจะบอกว่าคำคำนี้นะ ถ้าคุณลองไปพูดกับคนอื่น โดยเฉพาะกับคนที่คุณชอบ คุณลองไปบอกเขาว่า อยู่กับคุณแล้วทำให้มีความสุขคุณรู้ไหม มันซื้อใจเขาได้เยอะมากเลยจริงๆ เพราะจากการที่เราเฉยๆกับคนคนที่เขาบอกเราอะนะ มันทำให้เรารู้สึกชอบเขาขึ้นมาเฉยเลย นึกออกปะเพราะฉะนั้นมันเป็นพลังบวกมากกับการที่พูดอะไรแบบนี้กับใครสักคนหนึ่ง อย่าไปพูดว่าฉันไม่มีความสุขเลยที่อยู่กับเธอ เพราะว่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้เธอไม่ชัดเจน อย่าพูดค่ะ ให้บอกว่าอยู่แล้วมีความสุข แล้วคนที่เขาไม่ชัดเจนเขาจะอยากชัดเจนทันทีเลย อันนี้เราเบสจากความรู้สึกตัวเราเองเลยนะ เพราะเอาตรงๆง่ายๆไม่ได้มั่นหน้ามั่นโหนก อันนี้ไม่ได้ออกนอกเรื่องนะ แต่มันเป็นเรื่องเดียวกันกับที่เขาบอกคุณ คือด้วยความที่เรามั่นหน้ามั่นโหนกเนาะ เพราะว่ามีคนชมนู่นนี่นั่นมาเยอะ ดังนั้นแล้วมันไม่มีคำไหนที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจเท่าที่เราได้ยินเลยว่า อยู่กับเราแล้วได้รับพลังงานดีๆแล้วมีความสุข เพราะฉะนั้นแล้ว ลองเอาไปพูดดูค่ะ ดีมากเลย เขายังพูดกับคุณเลยนี่ เอ้า จริงๆ เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆคุณได้รับพลังงานดีๆแล้วทำให้เขามีความสุข โอ้ ดีมากนะ เอาจริงนะ อ่ะ แล้วก็เขาอยากจะกอดคุณไว้แน่นๆเลย อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ตลอดไปแล้วก็จูบคุณ คุณไพ่วันนี้ออกมานะคะ ถึงแม้จะแฟนตาซีอลังการตอนอยู่โรงพยาบาลก็จริง แต่พอมาเป็นเรื่องที่เขาอยากจะทำจริงๆขึ้นมาปุ๊บ กลายเป็นเรื่องโรแมนติกสุดๆเช่นกันเนาะ อยากจะสำรวจทุกตารางนิ้วบนร่างกายของคุณเลย ดูคนคนนี้ไม่ได้แบบว่าโอ้โหของขาดหิวจัดว่าแบบมาถึงฉีกเสื้อผ้า ขึ้นเตียงปั๊บทำนั่นทำนี่กันเลยไม่ใช่ แต่เขาจะเป็นคนที่ลักษณะให้เวลากับคุณในการปรับตัว ปรับพลังงานเข้าหากันแล้วก็ค่อยๆจูนกันทีละหน่อยทีละหน่อย ดังนั้นเมื่อกี้พอพลังงานของคุณกับเขามันขึ้นมา มันตรงกันอย่างไม่น่าเชื่อเลย เพราะฉะนั้นแล้ว อู้ นานๆจะเปิดเจอไพ่ที่เป็นแบบนี้ทั้งฮาทั้งโรแมนติกในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจินตนาการช่างมันเลย แต่ตรงเนี้ยคือสิ่งที่เขาคิดจริงๆเลยก็คือ เขารู้สึกอิจฉาใครก็ตามที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ เพราะว่าตัวคุณเองคุณมีพลังงานบวกค่อนข้างเยอะ ดังนั้นสิ่งที่เขารู้สึกคือเขามีความสุขเวลาอยู่ใกล้ แล้วเขาน่าจะเป็นกังวลว่าคนอื่นๆที่อยู่ใกล้คุณจะตกหลุมรักคุณด้วยเช่นกัน มันเหมือนคนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกให้คุณแล้วอยากเก็บคุณไว้คนเดียว ไม่อยากแบ่งคุณให้คนอื่นว่างั้น แล้วที่สำคัญนะคะ สิ่งอื่นๆที่ตามมาคือตัวคุณเองคุณมีครบทุกรสชาติเลย อย่างรสชาติแฟนตาซีในโรงพยาบาลเมื่อกี้ เขาก็มองว่าคุณเองเป็นคนที่ โอเคมากๆแล้วในสายตาเขาเหมือนแบบ มันไม่มีใคร perfect เนาะมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบอยู่แล้วล่ะ แต่สำหรับเขาเลยก็คือ คุณมีอะไรแทบจะทุกอย่างที่เขาต้องการ ดังนั้นแล้วคุณมีทั้งความเผ็ดร้อนในตัวเอง ทั้งน่ารัก ทั้งหวาน ทั้งเปรี้ยว คือครบรสชาติว่างั้น เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเอ็นดูคุณในมุมที่คุณเป็นคุณเอง จริงๆด้วยเวลาที่คุณใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไปที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง 18 บวกนะคะ แล้วขี้อวดมากเลย ประมาณว่าอยากจะจูบคุณอย่างที่ไม่มีใครบนโลกนี้สามารถจีบคุณได้ อยากจะพาคุณหนีจะได้ใช้เวลาร่วมกัน2คน เพราะเขารู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้อยู่ใกล้คุณนอกจากจะมีความสุขแล้วนะคะ มันเหมือนเขาอยู่ภายใต้มนต์สะกดที่คุณมีให้เขาด้วย นั่นหมายความว่าตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ทำให้เขาได้มีความสุขในทุกรูปแบบจริงๆ ถ้ายังไม่เคยมี 18 บวกกันนะคะ คนคนนี้ก็จินตนาการไว้เลยว่าถ้ามันมีมันจะต้อง perfect มันจะต้องดีมากๆแน่ๆเลยสำหรับเขา มันเลยทำให้เขาคิดไปว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะถ้าคุณกับเขาได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันใช้เวลาร่วมกัน มันน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลย เพราะแค่คิดแค่นี้ก็เกิดอารมณ์แล้วว่างั้น <laughs> แม้กระทั่งรอยยิ้มของคุณนะคะ เขาชอบมากเลยเวลาที่คุณมองเขาแล้วก็ยิ้มจิ๊ดให้ ไม่ว่าจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตามสไตล์ที่คุณยิ้มเลยนั่นแหละ มันทำให้เขายิ้มตาม เขามองว่าคุณเป็นคนเซ็กซี่ และก็เป็นคนที่น่ารักในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็ตามเลย พลังงานของคุณก็ยังอยู่รอบๆตัวเขา เขาอยากให้คุณกับเขาใช้เวลาร่วมกัน ทำอะไรช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อนมาก กอดกันจูบกันสัมผัสกันเบาๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันเป็น skinship ที่ดีที่สุด skinship เป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่าการสัมผัสกันการอยู่ด้วยกันแล้วทำอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ มันจะทำให้ความรู้สึกค่อยๆก่อขึ้นมา นึกออกไหมเอ่ย มันไม่ได้ไปออกแนวโอ้โหเซ็กซ์18 บวกเลยซะทีเดียว มันจะไปในทิศทางที่เป็นการ make love ซะมากกว่าเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ วันนี้พลังงานถึงแม้ว่า การเริ่มต้นจินตนาการของเขาจะเร่าร้อนมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เขาคิดจริงๆจังๆเลยคือ มันคือความโรแมนติกแล้วก็การให้เกียรติคุณล้วนๆเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามนะคะ ดังนั้นแล้วอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อจังเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่เราแนะนำไปนะคำที่เขาบอกคุณเลยว่าอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขคำนี้ใครๆก็อยากได้ยินค่ะ คุณลองถามตัวเองดูว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาบอกคุณว่า อยู่กับคุณแล้วไม่มีความสุขเลย คุณเองคุณก็ไม่ได้อยากใช้เวลาอยู่กับเขาร่วมกันถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นมนุษย์เราจะมีจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราทำให้ใครมีความสุข เรายิ่งอยากจะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเนาะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิป สรุปว่าทัตติการละครก็จะเป็นทั้งแบบโอ้เป็นแบบว่าหลายหลายรูปแบบมากในละครเรื่องนี้ เผ็ดร้อน น่ารักโรแมนติก <laughs> ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วย แทนแมวอ้วนๆที่อุตส่าห์ดูโฆษณาให้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย